เจาะลึกเสาหลักเรื่องอาหารใน Happy Longevity ต่อกันนะครับ วันนี้หมอจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนนะครับ โปรตีนก็จะเป็นสารอาหารที่สำคัญมากในแต่ละเซลล์ของร่างกายเราจะต้องมีโปรตีนเข้าไปทำงานด้วยเสมอ รวมทั้งการสร้างกล้ามเนื้อทำให้เรามีความแข็งแรงและมีการเผาผลาญพลังงานเผาผลาญไขมันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโปรตีนจะเป็นสารอาหารที่เราขาดไม่ได้ การบริโภคโปรตีนที่เหมาะสมในคนปกติทั่วๆไปอย่างน้อยน้ำหนักของโปรตีนนะครับหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล เพราะฉะนั้นถ้าเราหนักหกสิบกิโลก็แปลว่าต้องกินโปรตีนหกสิบกรัม แต่ว่าไม่ใช่น้ำหนักของเนื้อนะครับ เป็นน้ำหนักของโปรตีน ซึ่งอาหารในแต่ละชนิดจะมีโปรตีนไม่เท่ากัน หมอยกตัวอย่างไข่ ไข่ก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณสักหกกรัม ถ้าเราอยากจะได้หกสิบกรัม ก็ต้องกินไข่ประมาณวันละสิบฟอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเล่นกล้าม สร้างกล้ามให้ขึ้นมา อาจจะต้องเพิ่มโปรตีนให้มากขึ้น อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม งั้นเราก็ต้องบริโภคเพิ่มขึ้น โปรตีนที่เหมาะสมก็จะเป็นโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ หรือมาจากพืชนะครับ จะเป็นในรูปแบบของเป็นอาหารธรรมชาติ หรือจะเป็นที่มีการสกัดเช่นเป็นเวย์โปรตีนจากพืชหรือจากสัตว์ก็ใช้ได้ หรือถ้าคุณมีโรคประจำตัวก็มาปรึกษาแพทย์ก่อนจะทาน ตัวโปรตีนเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ร่างกายเจริญเติบโตรวมทั้งซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย การบริโภคโปรตีนหมอจะแนะนำว่าควรจะบริโภคโปรตีนที่ค่อนข้างจะมีความปลอดภัย หมอจะแนะนำให้บริโภคเนื้อขาวมากกว่าเนื้อแดง เนื้อขาวเช่นอะไรบ้าง เช่นเนื้อไก่ เนื้อปลา นะครับ เนื้อแดงก็เช่นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อเป็ด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ การกินอาหารทะเลทานได้นะครับ แต่พยายามหลีกเลี่ยงการปิ้งทอดย่าง ซึ่งทำให้แบบอาจจะเกิดไขมันเยอะเกินไป การที่เราพบว่าในหอยในกุ้งหรือในปลาหมึกมีคอเลสเตอรอลสูง แต่ถ้าเราสามารถปรุงโดยใช้วิธีไม่ใช้ความร้อนสูง เช่นการยำการต้ม พวกนี้ก็จะทำให้ปัญหาของคอเลสเตอรอลนี่ลดลง คนที่บริโภคพืชเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นมังสวิรัติหรือวีแกนนะครับ บางคนอาจจะบริโภคไข่ได้ อย่างนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าคนไหนที่ทานแต่พืชล้วนๆเลยเนี่ยก็จะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอโดยนำมาจากพืชหลายๆตระกูลนะครับ เช่นตระกูลถั่วหรืออะไรก็แล้วแต่คือไม่กินอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจะได้โปรตีนครบหรือว่ากรดอะมิโนครบทุกส่วน รวมทั้งอาจจะต้องเสริมวิตามินโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง ที่จะขาดไปเพื่อให้ครบถ้วน ใครที่มีปัญหากับการทานโปรตีน หรือว่าปัญหากับเรื่องกล้ามเนื้อน้อยลงทำให้รู้สึกไม่มีแรง มีคำถามคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวหมอมาดูแล้วตอบให้ครับ